9 สิ่งที่คนสำเร็จไม่ทำ สำหรับปุถุชน คนธรรมดาอย่างเราเราคงไม่กล้าวาดฝันอนาคตให้ไกลเกินไปนัก มองแค่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ ถือคติที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเรา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่าง อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการดำเนินชีวิต แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือ การเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จในวงเล็บในมุมมองของคุณ วงเล็บปิด เพื่อที่จะได้รู้ว่าพวกเขามีแนวคิดและทัศนคติในการใช้ชีวิตอย่างไร และนี่คือ 9 เรื่องที่คนประสบความสำเร็จจะไม่ทำ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ ข้อที่ 1 ไม่ปล่อยให้อดีตมากำหนดอนาคต ทุกคนเคยผิดพลาด สิ่งสำคัญคือ คุณเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดเหล่านั้น ได้มากแค่ไหน ใช้ความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน อย่าพลาดโอกาสในการที่จะเรียนรู้ และรู้จักตัวเองให้มากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จจะมองว่าเรื่องผิดพลาดในอดีต ก็เป็นแค่เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ที่เราเองก็ได้บทเรียนและเรียนรู้ไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าต่อไป เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่าปล่อยให้อดีตมาเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา ข้อที่ 2 ไม่นินทาคนอื่น เมื่ออยู่ในวงสนทนา คุณไม่สามารถปฏิเสธเรื่องการนินทาได้เลย ถ้าคุณได้พูดถึงใครคนหนึ่ง ถึงใครคนใดคนหนึ่งออกไป นั่นหมายความว่าคุณได้ตัดสินใจพวกเขาไปแล้ว ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนาล่ะ คุณคิดว่าจะรอดหรือไม่ รอด จะรอดหรือไม่รอด ไม่มีใครหนีคำนินทาได้ ในครั้งต่อไป ถ้าประเด็นในวงสนทนา ทุกคนกำลังจะนินทาคนอื่นๆ คุณก็แค่เดินออกมา พร้อมกับให้เหตุผลดีๆสักข้อ ในวงเล็บปิด แม้จะโดนนินทาลับหลังก็ไม่เป็นไร วงเล็บปิด สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะพูดอย่างเปิดเผย แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา พูดกับคนคนนั้น โดยตรง ด้วยเจตนาที่ดี อย่าลืมว่าคำตำหนิที่ห่วงใย ย่อมดีกว่ากำลังใจที่ไม่จริงจัง ข้อที่ 3 จะไม่พูดว่า ใช่ ถ้ารู้สึกว่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดขอจากเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิท ถ้าพวกเขารู้สึกไม่เห็นด้วย พวกเขาก็จะไม่ทำ จากที่เราเห็นกันบ่อยๆ คนส่วนใหญ่มักจะตอบรับคำขอ โดยที่ไม่รู้ว่าทำอะไร หรือไม่ได้ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้จริงๆ ก็ตอบปฏิเสธไปเลยดีกว่า แม้จะเสียความรู้สึกกันอยู่สักครู่ ก็ดีกว่าต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ซึ่งสุดท้ายแล้ว คุณก็จะรู้สึกผิดกับตัวเองอีกด้วย ในส่วนของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะมีศิลปะในการปฏิเสธคนอื่นๆ ทั้งวิธีการพูด น้ำเสียง และท่าทาง เพื่อไม่ให้เสียความรู้สึกกับทั้งตัวเองและอีกฝ่าย ข้อที่ 4 ไม่พูดแทรกคนอื่น การเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเป็น การรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นๆ จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้แนวคิดที่จะนำมาปรับใช้ได้กับตัวเองด้วย บางครั้งการพูดแทรกคนอื่นก็ทำลายความสัมพันธ์ได้ ทางที่ดีควรปล่อยให้อีกฝ่ายพูดให้จบก่อน หรือถ้ามีคำถามข้อโต้แย้งใดๆ ให้ตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่า คุณได้ตั้งใจฟังจริงๆหรือไม่ แล้วค่อยพูดในสิ่งที่ต้องการ ข้อที่ 5 ไม่ผิดนัดหรือไปสาย ในวงเล็บเปิด โดยไม่มีเหตุผลในวงเล็บปิด ใครๆก็เคยสาย ไม่ช้าบ้างนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่เราเชื่อว่าระหว่างทางคุณจะรีบมาก จนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว การมาสายนอกจากจะทำให้ตัวเองเหนื่อยแล้ว ยังทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจด้วย เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ อย่าปล่อยให้คนอื่นรอนานเกินไป บางครั้งคุณอาจเสียโอกาสดีๆ ไปโดยไม่รู้ตัว วิธีง่ายๆคือ ตื่นให้เร็วขึ้นในวงเล็บเปิด นิดหน่อยก็ยังดีในวงเล็บปิด แค่มาก่อนเวลานัด คุณก็จะเครียดน้อยลง ซึ่งส่งผลต่อการทำงานตลอดวัน แล้วเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงมีความคิดแปลกใหม่ได้ตลอดเวลา นั่นก็เพราะพวกเขาให้เวลากับทุกสิ่งที่ทำ มีเวลาให้ตัวเองเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ ข้อที่ 6 ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ดั่งคำกล่าวของ เนลสัน แมนเดลาที่บอกว่าความไม่พอใจในวงเล็บความแค้นในวงเล็บปิด คือการที่คุณดื่มยาพิษ ความหวังที่จะทำให้ศัตรูของคุณตาย เช่นเดียวกัน อารมณ์เดือด ความอิจฉา และไม่พอใจ เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้กับคนอื่น คนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่หมกมุ่นไปกับอารมณ์เหล่านี้ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนทำให้เกิดความรู้สึกอิจฉา หรือรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ข้อที่ 7 ไม่เคยบอกว่าไม่มีเวลา ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน หัวหน้า หรือลูกน้อง เราทุกคนมีเวลาเท่ากัน เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนคนเดียวถึงทำทุกอย่างได้ทันเวลา จริงๆแล้ว พวกเขาก็แค่เลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อน ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วเริ่มลงมือทำ เส้นกั้นบางๆของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนธรรมดา อยู่ที่การบริหารจัดการเวลามีอยู่เท่ากัน ทำอย่างไรจึงจะใช้คุ้มค่าได้คุ้มค่าที่สุด และเกิดประโยชน์ที่สุด ข้อที่ 8 ไม่คิดว่าตัวเองดีที่สุดในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถทำให้ใครรักเราได้ ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ รถที่ขับ บ้านที่อาศัย ไม่มีใครชอบทุกอย่างที่เป็นเราได้ทั้งหมด รวมถึงตัวเราเองด้วย เพราะจริงๆแล้วไม่มีใครที่ดีที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จก็เช่นกัน พวกเขาจะไม่ตัดสินคนโดยที่ยังไม่รู้จักกันดีพอ ไม่มองว่าตัวเองดีที่สุด ไม่ยกตัวเองให้อยู่เหนือคนอื่น ไม่แสดงออกในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ที่ไม่ใช่ตัวเอง ด้วยอุปนิสัยเหล่านี้จะทำให้พวกเขาได้พบแต่คนดีๆ ข้อที่ 9 ไม่กลัวที่จะทำเรื่องสำคัญ จากคำพูดของแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์กล่าวว่าสิ่งเดียวที่เราต้องกลัวคือ ความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง เพราะเรามักจะกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งที่ยังทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ หรือกลัวคนอื่นๆจะตำหนิ ความกลัวเหล่านี้จะทำให้เรารังเล ไม่กล้าลงมือทำอะไรสักที มัวแต่รอนั่นรอนี่จนเหลือทางเลือกไม่มาก สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต สุดท้ายแล้วคนที่ประสบความสำเร็จได้ นั่นต้องเกิดจากความตั้งใจและลงมือทำ ถ้าไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่มีวันที่จะก้าวไปถึงเส้นชัยได้